สุดยอดผู้นำ ในอดีตกาลนานมาแล้ว เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติเกิดเป็นพญาเนื้อ ชื่อนิโครธะ ตั้งแต่เกิดก็มีผิวพรรณดุจดังทองคำ ตาทั้งสองเหมือนแก้วมณี เขาทั้งสองดังเงินยวง ปากเหมือนกับเกลียวผ้ากำพลแดง ปลายเท้าทั้งสี่เหมือนทาไว้ด้วยน้ำครั่ง หางเหมือนหางจามรี ร่างกายใหญ่โตขนาดลูกม้า หากินอยู่ในราวป่าพร้อมด้วยบริวารห้าร้อย และในที่ไม่ไกลก็มีเนื้ออีกตัวหนึ่งชื่อว่าสาคะ มีร่างกายสีทอง และมีบริวารห้าร้อยเช่นเดียวกัน ในกาลนั้น พระเจ้าพรหมทัตผู้ทรงเป็นพระโอรสของพรานเนื้อ ได้เสวยพระกยาหารที่ปรุงด้วยเนื้อทุกมื้อ เมื่อไม่มีเนื้อก็จะไม่เสวย ท้าวเธอจึงเสด็จเข้าป่าล่าสัตว์ล่าเนื้อด้วยพระองค์เองทุกวัน ทำให้พระราชกิจบกพร่องเสียหายขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นยังโปรดให้ชาวนิคมชนบทมารวมกันในที่ที่พระองค์เสด็จไปล่าเนื้อ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนที่ต้องละทิ้งการงานมาเฝ้าแหนกันทุกวัน จนวันหนึ่งมีชาวนิคมชนบทเหล่านั้นก็นัดมาประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อหาทางออก ที่ประชุมตกลงกันว่า ให้ช่วยกันปลูกหญ้าในพระราชอุทยานไว้ให้มาก และขุดสระน้ำไว้ให้เพียงพอ แล้วล้อมไว้เหมือนล้อมคอก เพื่อจะใช้เป็นที่กักเนื้อและสัตว์ป่าไว้ จากนั้นก็ช่วยกันหยิบฉวยอาวุธล่าสัตว์เท่าที่จะหาได้ ออกไปโอบล้อมเนื้อและสัตว์ป่าทั้งหลาย ในระยะหนึ่งโยชน์ ไล่ให้เข้ามาอยู่ในคอกพระราชอุทยาน เมื่อทำได้ดังนี้ พระราชาก็จะเสด็จมาทรงล่าเนื้อที่พระราชอุทยานที่เดียว จะไม่ต้องเดือดร้อนกันอีกต่อไป เมื่อประชุมตกลงกันแล้ว ก็ระดมผู้คนจำนวนมาก ไปดำเนินการจนแล้วเสร็จ แล้วเดินทางเป็นขบวนไปโอบป่าเขาในระยะหนึ่งโยชน์ เมื่อสุดระยะแล้ว หัวขบวนก็โอบหากันจากนั้นก็ใช้หอกใช้มีดแทงบ้างฟันบ้าง ไปตามพุ่มไม้ต่างๆ พร้อมทั้งโห่ร้อง เดินดาหน้ากันเข้ามา เนื้อประเภทเก้งกวางและสัตว์ป่าที่แอบซ่อนอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ และที่นั้นๆ ต่างตกใจวิ่งออกจากที่ซ่อน เมื่อออกมาทางด้านข้างไม่ได้ ก็วิ่งกรูกันไปที่พระอุทยานหลวง ซึ่งพวกมนุษย์เปิดทางไว้ให้ ไม่นานนัก สัตว์ป่าทั้งหมดก็ถูกต้อนมากักไว้ที่พระราชอุทยาน รวมทั้งพญาเนื้อนิโครธะ และพญาเนื้อสาคะ พร้อมบริวารทั้งหมดด้วย เมื่อต้อนเนื้อมาได้จำนวนมากแล้ว ก็กั้นประตูไว้แน่นหนา แล้วเข้าไปกราบทูลให้ทรงทราบถึงสิ่งที่ได้กระทำและความประสงค์ของพวกตน พระราชาทรงพอพระราชหฤทัยมาก เสด็จไปที่พระราชอุทยาน เห็นฝูงสัตว์จำนวนมากหลากชนิดเต็มไปหมด เมื่อทอดพระเนตรเห็นพญาเนื้อทั้งสอง มีสีทองงดงามนัก ทรงเกิดความรักความเอ็นดู จึงตรัสสั่งประกาศพระราชทานอภัย แก่พญาเนื้อทั้งสอง มิให้ใครทำร้ายได้ และนับแต่นั้นมา บางครั้งก็เสด็จไปล่าเนื้อเอง บางครั้งก็รับสั่งให้พวกวิเศษประจำห้องเครื่อง ไปยิงมาแล้วปรุงเป็นพระกยาหาร พวกเนื้อพอเห็นลูกธนูและเครื่องมือล่าสัตว์ ก็ตกใจกลัววิ่งพล่านกันไปทั้งบริเวณ ที่ถูกยิงล้มตายไปก็มี ที่ไม่ตายแต่บาดเจ็บก็มาก ที่ขาหักก็มีไม่น้อย ที่เจ็บป่วยล้มตายลงไปก็มี ทำให้เกิดความโกลาหลทุกวัน พญาเนื้อนิโครธะจึงปรึกษากับพญาเนื้อสาคะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเสนอวิธีปฏิบัติว่าให้จัดเวรเนื้อขึ้น วันไหนเป็นเวรของเนื้อตัวใด เนื้อตัวนั้นก็เอาคอไปพาดเขียง รอให้เขาฆ่าเสียเลย ที่เหลือจะได้ไม่ต้องตกใจวิ่งหนีกันอีก เวรของใครก็ต้องไปตามนั้น โดยผลัดกันฝ่ายละวัน คือฝ่ายตนวันหนึ่ง ฝ่ายเนื้อสาคะวันหนึ่ง เนื้อสาคะก็เห็นชอบด้วย จึงได้จัดเวรกันขึ้น ตั้งแต่นั้นมา เนื้อทั้งหลายก็ไม่สะดุ้งตกใจกันอีก นอกจากเนื้อที่ถึงเวรตนเองเท่านั้น
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม